เรามีเวลาอยู่กับคนอื่นเยอะแยะมากมาย วันวันหนึ่งเราส่งใจออกไปอยู่กับคนโน้นไปอยู่กับคนนี้ ไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับเกม ไปอยู่กับเรื่องราวต่างๆ ที่เราสนใจ แต่เรามีเวลาอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนเรื่องราวตัวเองน้อยมากๆ ฉะนั้นวันหนึ่งสักนาที2นาที3นาทีที่เราพอจะมีเวลาได้ก็ให้อยู่กับตัวเองระลึกถึงเรื่องราวต่างๆของตัวเอง ทบทวนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา ให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น สุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นองค์ประกอบ ทำให้เราเป็นคนนิ่งขึ้นสงบขึ้น สามารถเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราได้ดีมากขึ้น ครูมีเรื่องราวคติธรรมคติชีวิตเรื่องหนึ่งเล่าให้พวกเราฟัง มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง วันนั้น ที่สำนักมีการจัดงาน ลูกศิษย์ก็พากันถือถ้วยชาถ้วยกาแฟ เดินเสิร์ฟคนเดินต้อนรับแขกคนก่อนที่อาจารย์จะได้มาพูดกับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย มีลูกศิษย์คนหนึ่งถือน้ำชาเดินจะไปเสิร์ฟปรากฏว่าด้วยความที่คนเยอะ ลูกศิษย์ก็เดินไปชนกับคนอื่นเข้าทำให้น้ำชาหกจากถ้วยไปอาจารย์มองเห็นพอดี ก็เลยเป็นประเด็นให้อาจารย์ได้พูดในที่ประชุมคุยกับลูกศิษย์ว่า พวกเธอทั้งหลาย รู้ไหมทำไมชาถึงได้หกจากถ้วยนี้ ลูกศิษย์แต่ละคนก็ต่างเสนอความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นว่าก็เพราะว่าคนมันเยอะครับเพราะว่าเราเดินกันขวักไขว่ครับเพราะว่าคนที่ถือไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะว่าคนที่มาชนก็ไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่าเหตุผลต่างๆนานาที่ลูกศิษย์ต่างระดมความคิดที่จะตอบคำถามอาจารย์ แต่อาจารย์กลับบอกลูกศิษย์ว่าไม่ใช่เลย แท้ที่จริงแล้วเหตุผลต่างๆที่พวกเธอตอบมามันไม่ใช่เลย เหตุผลที่น้ำชามันหกเพราะว่า ในถ้วยมันมีน้ำชาต่างหากล่ะ ถ้าในถ้วยนั้นมันมีกาแฟ น้ำชาก็คงไม่หก ถ้าในถ้วยนั้นมันเป็นน้ำเปล่า น้ำชามันก็คงไม่หก อาจารย์ก็เลยสอนลูกศิษย์ต่ออีกว่า ใจเราก็เหมือนกับน้ำชานี่แหละ ใจเราก็เหมือนกับน้ำชานี่แหละ เราเอาอะไรใส่ไว้ในใจ ในใจเรามีอะไรสิ่งนั้นมันก็จะหกออกมาเมื่อมันถูกกระทบกระแทก เรามีความโกรธอยู่ในใจ เรามีความเครียดอยู่ในใจ เรามีความรักอยู่ในใจ เรามีความสุขอยู่ในใจ เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตเรามันไปกระทบกระแทก ความรู้สึกต่างๆ เหล่านั้น สิ่งต่างๆ เหล่านั้นมันก็จะกระชอน มันก็จะหกออกมา มันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็นคนทำให้มันหก แต่มันสำคัญที่ว่าสิ่งที่หกออกมามันคืออะไรต่างหากล่ะ ใจเราก็เหมือนกันครับ ถ้าใจเราฝังความรู้สึกไม่ดี ถ้าใจเราฝังความรู้สึกอคติ ถ้าใจเราฝังความรู้สึก มีความหวัง ฝังความรู้สึกรัก ฝังความรู้สึกเพียรพยายาม สิ่งที่มันหกออกมา สิ่งที่มันทะลักออกมาจากใจเรา กลายมาเป็นการปฏิบัติ กลายมาเป็นสิ่งต่างๆ ที่เราประพฤติปฏิบัติ มันก็คือสิ่งที่ทะลักออกมาจากใจเราที่เราใส่มันไว้นั่นแหละ วันนี้ฝากคติธรรมคติชีวิตเรื่องนี้ให้กับพวกเราไว้เป็นข้อคิดนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราแสดงสิ่งใดออกมา เมื่อใดก็ตามที่เราแสดงความสุขออกมา ชีวิตเรามีความสุข เราพูดดีกับคนรอบข้าง เราคิดดีกับคนรอบข้าง นั่นแสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเรามันดี แต่เมื่อใดก็ตามสิ่งที่เราแสดงออกมามันเต็มไปด้วยคำพูดหยาบคาย เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เป็นอคติ เป็นอกุศล มีแต่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นแสดงว่าในใจเราก็ไม่ได้ต่างจากสิ่งที่เราพูด จากสิ่งที่เราแสดงออก เพราะมันออกมาจากใจเรานั่นเองนะครับ